My Modify สวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงตู้คอนซูมเมอร์นะครับ ก็วิธีการต่อสายไฟนะครับในตู้คอนซูมเมอร์นะครับ บางคนก็จะเรียกตู้ control นะครับ หรือว่าตู้ไฟหรือว่ากล่องไฟอันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ แต่ก็ความหมายคืออันเดียวกันนะครับ คือทั้งบ้านในบ้านของเราอ่ะเราจะคือเราจะมีตู้ควบคุม การกระจายไฟอยู่จุดจุดหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็หลายๆบ้านเขาก็ทำแบบนี้กันนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยเสร็จแล้วก็การ service การแก้ไขวงจรไฟต่างๆ การตัดการต่อไฟมันก็จะง่ายนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือผมก็จะสาธิตแบบ ตู้ขนาดเล็กนะครับ <coughs> ก่อนอื่นนะครับ เราก่อนที่เราจะเชื่อมสายไฟต่างๆนะครับ เราก็จะมาดูรายละเอียดก่อนว่าแต่ละตัวมันมันมีชื่อว่าอะไรนะครับเบื้องต้นเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับตัวใหญ่ๆนี้นะครับ ตัวใหญ่นี้ก็คือเป็นตัวแม่นะครับ ส่วนตัวเล็กๆนี้มีทั้งหมดอยู่หกตัวนะครับ ก็เป็นตัวลูกนะครับ ตัวแม่ก็คือควบคุมทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าหากว่าสวิตช์ใช่ไหมนะครับ สวิตช์ตัวแม่ ลงหนึ่งตัว ตัวอื่นก็ไฟดับหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับ ราคาแพงหน่อยเขาก็จะ การกันไฟดูดไฟรั่วไฟลัดวงจรต่างๆนะครับ ก็คุณภาพจะดีขึ้นมาหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็คือเป็น busbar ground นะครับ busbar ground ตัวนี้ นะครับ ก็คำว่ากาวก็คือก็เป็นการเชื่อมนะครับลงดินนั่นเองนะครับ ก็คือสายดินนั่นเอง ดังนั้นแล้วสายดินเราก็จะเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็น busbar neutral นะครับ ด้านนี้นะครับ busbar neutral นะครับ <coughs> ส่วนด้านล่างสังเกตไหมครับ เขาก็จะเขียนนะครับอ่าอ่า N L ตรงนี้แสดงว่า neutral อะนะครับ N neutral เราก็จะเชื่อมเข้าสาย ร่องตรงนี้สังเกตมันจะมีรูนะครับ ส่วนสายลายนะครับ สายลายก็คือสายที่มีไฟเราก็จะเชื่อมเข้าตรงนี้นะครับอ่าโอเคนะครับ ตรงนี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่เราจะต่อเป็นปลั๊กไฟเบอร์หนึ่งอาจจะเป็นปลั๊กไฟเบอร์สองอาจจะเป็นเอ่ออะไรครับแสงสว่างหลอดไฟต่างๆนะครับ หรือว่าแอร์หรือว่าเครื่องทำน้ำอุ่นต่างๆ อันนี้ก็แล้วแต่ ขนาดของเบเกอร์นะครับ กี่แอมป์กี่แอมป์นะครับโอเคนะครับ อันนี้คือ อุปกรณ์คร่าวๆในตู้คอนซูเมอร์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้นะครับเราจะมา ต่อสายกันนะครับ เริ่มต้นยังไง เริ่มต้นนะครับ ผมต่อสายดินก่อนเลยนะครับก็สายสายนี้ ผมให้เสมือนเป็นสายดินนะครับสายดินก็คือสายที่ต่อลงดินนั่นแหละนะครับก็ถ้าจะให้ดีนะครับคือผมเห็นบางบ้านนะเขาต่อสายดินอ่ะเขา ตอกคือตอกเข้ากับผนังปูนแบบเนี้ยนะครับแบบนี้คือคือไม่ถูกต้องนะครับสายดินก็คือสายดินก็คือต้องตอกลงดินนะครับคือเขาจะมีแท่งแท่งทองแท่งทองเหลืองอะนะครับก็ยาวประมาณเมตรสองเมตรอะนะครับเราก็ต้องตอกลงในดินนะครับอ่าคือเขาจะเป็นแท่งเหล็กแบบนี้ใช่ไหมนะครับยาวๆประมาณอย่างบ้านผมก็ต่อลงไปคือส่วนใหญ่ที่เขาขายขายกันก็อย่างน้อยๆควรจะประมาณเอ่อหนึ่งหนึ่งเมตรกว่าๆนะครับสองเมตรสามเมตรก็ยิ่งลึกยิ่งดีนะครับเราตอกลงไปในดินนะครับดังนั้นแล้วสายนี้เราก็จะเชื่อมกับ แท่ง ที่แท่งเหล็กที่เราตอกลงในดินนะครับตรงปลายตรงนี้ที่เราจะมัดลงในดินนะครับส่วนตรงนี้เราก็จะต่อเข้ากับตัวบัตรกาวตรงนี้นะครับอ่ะ แบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้อันนี้เราก็จะ เชื่อมนะครับเข้าหาตรงนี้เลยต่อเข้าอ่าบัตรบาร์กราวตรงนี้เลยนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นแล้วอันนี้คือสายดินนะครับเราต่อลงดินได้เลยนะครับก็คืออ่าเป็นบัตรบาร์กราวตรงนี้นะครับโอเคนะครับ ลำดับต่อไปนะครับอันนี้นะครับสายนี้ผมจำลองให้เป็นสายที่มาจากเสาไฟฟ้านอกบ้านนะครับมิเตอร์ไฟฟ้านอกบ้านนะครับก็เป็นสาย N นะครับหรือว่าสายนิวตันนั่นเองนะครับสายนิวตันเนาะนะครับก็คือ ทุกบ้านนะครับก็จะมีสายไฟเส้นใหญ่ๆอ่ะนะครับเข้ามาในบ้านเราอ่ะจากจาก จากมิเตอร์ไฟเสาไฟฟ้าก็มีสองเส้นอยู่แล้วนะครับเส้นหนึ่งจะมีไฟอีกเส้นหนึ่งไม่มีไฟนะครับอ่ะอันนี้คือผมจำลองให้เป็นสายที่ไม่มีไฟนะครับเราก็ต่อเข้ากับบัตรบากาวเช่นเช่นเดิมนะครับสายไม่มีไฟนะครับ เราเราก็ต้องรู้นะครับว่าสายคือมันมีสองสายใช่ไหมที่มาจากมิเตอร์นอกบ้านนะครับว่าสายไหนมีไฟสายไหนไม่มีไฟนะครับสายไม่มีไฟนะครับต่อเข้ากับบัตรบากราวก็คืออ่ามันจะเป็นสายเดียวกับสายดินนะครับอ่าเราต่อลงไปนะครับ อ่าอันนี้ผมก็ อ่า อ่าประมาณนี้นะครับ อ่า ครับผมอันนี้คือสายที่มาจากนอกบ้านนะครับมาจากเสาไฟฟ้านะครับ ครับเมื่อสายนิวตันนะครับเข้ามาแล้วนะครับแล้วนิวตันตรงนี้ไปที่ไหนอีกนะครับนิวตันตรงนี้ก็จะต่อจากตรงนี้นะครับเข้ามาหา ตัว N ตรงนี้นะครับนิวตันก็ต้องไปหานิวตันใช่ไหมนะครับก็คือมาหาตัวเบกตัว ตัวแม่ตรงนี้นะครับอ่ะเราผมก็ต่อเลย อืมนะครับ อ่ะ แล้วก็อ่าแล้วก็จัดเรียงสายให้สวยงามนะครับแต่อันนี้คือผมทำแบบคร่าวๆนะครับ ให้เพื่อนๆดูเท่านั้นเอง อันนี้ผมก็จะเชื่อมเข้าหาช่องของ นิวตันนะครับอ่า โอเค นะครับทบทวนอีกรอบนึงนะครับสาย นิวตันก็จะวิ่งนะครับวิ่งมาเข้าหาสายนิวตันตรงนี้นะครับก็มาหาตัวแม่ตรงนี้นะครับจากตัวแม่ไปไหนครับจากตัวแม่ก็เข้าหา มาหาบัตรบาร์กาวตรงนี้นะครับดังนั้นแล้ว แถบนี้นะครับเป็นบัตรบาร์กาวของนิวตันใช่ไหมครับดังนั้นแล้วก็รอที่เราจะ เสียบนะครับเอาไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับในฝั่งของ นิวตันนะครับอันนี้ก็คือจบของนิวตันนะครับต่อมานะครับสายที่ไม่สายที่มีไฟนะครับ ผมก็จำลองสายเส้นนี้นะครับเป็นสายที่มาจาก เสาไฟฟ้านอกบ้านมาจากมิเตอร์ไฟนอกบ้านนั่นเองนะครับก็เป็นสายที่มีไฟนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสายนิวตันนะครับที่เข้ามาเมื่อกี้เป็นสายที่ไม่มีไฟนะครับแต่อีกสายหนึ่งคือสายที่มีไฟก็คือเส้นนี้นะครับดังนั้นแล้วสายที่มีไฟอ่ะนะครับก็จะเข้าทางไหนนะครับเขาก็เราก็ล่อนผ่านช่องตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแต่จะมาต่อเข้ากับ สายลายด้านนี้เลยสังเกตตรงนี้มีตัว L นะครับแล้วก็ต่อเข้ากับ ช่องลายตรงนี้ได้เลยนะครับ ห้ามต่อเข้าบัตรบาร์กาวตรงนี้ห้ามต่อเข้ากับบัตรบาร์กาวตรงนี้เด็ดขาดนะครับสายที่มีไฟสายลายนะครับต้องอตรงเข้ามาหา ตัวแม่ตรงนี้ได้เลยนะครับก็ตัว L ตรงนี้นะครับอ่ะเราก็จะเชื่อม แล้วก็จะเอาสายเข้ามาใช่ไหมครับ เมื่อสายลายนะครับต่อเข้ามาหาตัวแม่เสร็จนะครับแล้วไปไหนต่อเขาก็จะเชื่อมนะครับเชื่อมไปหาตัวลูกนะครับดังนั้นแล้วตัวลูกเนี่ยก็คือเป็นสายลายหมดเลยนะครับสายที่มีไฟหมดเลยนะครับอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับก็คืออ่าสายเส้นนี้มาจากไฟฟ้านอกบ้านนะครับแล้วเขาก็เชื่อมนะครับสังเกตมันจะมีแท่งเหล็กตรงนี้นะครับเขาเชื่อมหากันก็จะมาหาตัวลูกหมดเลยดังนั้นตัวลูกเนี่ยเป็นตัวที่มีไฟนะครับตัวลูกคือตัวที่มีไฟถ้าหากว่าเราต้องการเอา ตัวลูกตัวไหนนะครับ ขึ้นทำงานเราก็แค่ กดไฟขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับอ่าอันนี้แล้วแต่เรานะครับ โอเคนะครับอันนี้สำหรับการ ต่อสายภายในตู้คอน sumer ก็มีแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้อีกรอบนึงนะครับ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้น เราจำเป็นต้องต่อสายดินใช่ไหมนะครับเส้นนี้ก็มาจากสายดินนอกบ้านนะครับเข้าบัตรบากาวตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับมีสองสายที่มาจากมิเตอร์ไฟฟ้าเสาไฟฟ้านอกบ้านนะครับก็ ผม ให้เส้นนี้นะครับเป็นเส้นที่ไม่มีไฟนะครับ เราก็เข้าบัตรบากาวจากบัตรบากาวนะครับ neutral เนาะนะครับก็เข้ามาหาตัวแม่ neutral นะครับ ต่อมาสายที่มีไฟนะครับก็เข้านะครับเข้ามาผ่านช่องข้างหลังตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็เข้ามาหา ตัวแม่ตรงนี้ได้เลยนะครับในฝั่งของ L นะครับคือฝั่งที่มีไฟนะครับก็แค่นี้เองนะครับทีนี้ เราต่อเสร็จเราจะ ต่อเข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับในบ้านของเราเราต่อยังไงนะครับแล้วเราจะเชื่อมตรงไหนบ้างนะครับ สังเกตนะครับเราจะใช้สองสายใช่ไหมนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเราก็ต้องมีสองสายใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นพัดลมต่างๆหลอดไฟต่างๆนะครับต้องมีสองสายอยู่แล้วนะครับสายที่มีไฟกับสายที่ไม่มีไฟนะครับดังนั้นแล้วนะครับสายเมื่อกี้ผมบอกอยู่แล้วว่าฝั่งนี้คือสายที่มีไฟนะครับเราก็คืออต่อเข้ากับตัวนี้นะครับหนึ่งสายนะครับสังเกตมันคือมันจะมีช่องน็อตน็อตตรงนี้เราขันได้เลยหนึ่งสายนะครับอีกสายหนึ่งที่ไม่มีไฟก็คือสาย neutral ก็เอามาต่อเข้ากับสาย neutral ฝั่งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวสมมุตินะครับเดี๋ยวผมจะสมมุติให้ดูนะครับ อ่ะผมจะสมมุตินะครับเอ่อคือคือผมไม่มีสายไฟเนาะนะครับขออนุญาตใช้สายเอ่อเล็กๆแบบนี้นะครับจำลองสถานการณ์กันแล้วกันนะครับก็ สมมุติเราจะต่อไปหา ปลั๊กไฟนอกในบ้านนะครับเราก็ต้องมีสองสายนี้ใช่ไหมครับเราก็เอาสายเข้ามาได้เลยนะครับ เอาสายเข้ามาได้เลยสองสายนะครับ อ่านะครับ สองสายนี้เราจะต่อไปหาแสงสว่างในบ้านนะครับ เป็นสวิตช์เป็นเป็นหลอดไฟต่างๆใช่ไหมครับ หรือว่าเราต่อเข้ากับถ้าหากว่าหรือว่าเราจะต่อเข้ากับปลั๊กไฟก็ได้นะครับตู้เย็นพัดลมนะครับแอร์ได้หมดเลยนะครับก็ต้องมีสองสายแบบนี้อยู่แล้วนะครับอ่ะผม จำลองนะครับอ่ะเราต่อสาย ลายก่อนนะครับ ผมสมมุติให้สายเส้นนี้เป็นสายที่มีไฟนะครับผมก็ต่อเข้ากับตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้ผมต่อเรียบร้อย นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับเราต่อที่ไหนนะครับผมต่อด้านนี้คือตัวที่หนึ่งใช่ไหมนะครับเลขหนึ่งดังนั้นแล้วผมก็จะเพื่อเป็นการจำง่ายๆผมก็จะต่อฝั่งนี้นะครับอ่า อีกเส้นหนึ่งก็ต่อเข้ากับสาย neutral นะครับ หมายเลขหนึ่งเช่นกันนะครับ อ่ะแบบนี้ นะครับได้ละ สองสาย นะครับดังนั้นแล้วสองสายนี้เราก็เอาไปนะครับสองสายนี้นะครับสายลายเส้นนี้กับสายลายเส้นนี้เราก็เอาไปใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้เลยนะครับดังนั้นแล้วถ้าหากว่าเรากดเบรกเกอร์ขึ้นนะครับปุ๊บแบบนี้ไฟวิ่งได้เลย นะครับไฟวิ่งไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับอันนี้คือสมมุตินะนะครับ ถ้าหากว่าเราจะ ถ้าหากว่าตัวนี้เราจะเป็นเป็นเป็นปลั๊กไฟเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นนะครับเป็นตัวนี้เป็นแอร์ตัวนี้เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นเราก็สามารถที่จะทำได้ก็ ล่อนก็เอาสายเข้ามาเสียบเหมือนเดิมนะครับเหมือนเหมือนตัวที่หนึ่งเลยนะครับอันนี้ผมสาธิตเฉพาะตัวที่หนึ่งก็ พอนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ นะครับ ก็ง่ายๆนะครับไม่ยากเลยนะครับ ก็เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะ เข้าใจเนาะนะครับในการ เชื่อมสายไฟในตู้คอน sumer นะครับโอเคนะครับถ้าหากว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านก็ช่วยกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ